เรื่องราวอาถรรพ์ของป่านั้นนะครับ แม้กระทั่งในปัจจุบันนี้ก็ยังยากมากที่จะพิสูจน์ให้เห็นเด่นชัดไปเลยว่าความลี้ลับนั้นมันมีจริงหรือไม่ แต่แล้วก็มีหลายคนไปพิสูจน์เช่นกันครับ และก็ได้พบความลี้ลับที่มากกว่าพวกเขาจะจินตนาการได้ นั่นก็คือบุคคลธรรมดานะครับที่เข้าไปพิสูจน์ที่เข้าไปลองอยากพบอยากเจอแต่แล้วก็ต้องเจอดีครับ แล้วท่านผู้ชมทุกท่านสงสัยกันไหมล่ะครับว่าในสมัยก่อนนั้นพระธุดงค์กรรมฐานเมื่อท่านเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้ท่านจะจัดการอย่างไรครับ ซึ่งพระธุดงค์กรรมฐานหรือที่ชาวบ้านทั่วไปมักจะเรียกท่านแบบย่อๆสั้นๆว่าพระป่านะครับ และที่เรียกท่านว่าพระป่านั้นก็คงจะเป็นเพราะท่านชอบอยู่ในป่าและไม่ชอบอยู่ในวัดเหมือนพระธรรมดาทั่วๆไปนั่นแหละครับ และก็แน่นอนนะครับการเดินป่าไม่ว่าจะเป็นคนหรือจะเป็นพระก็ย่อมจะเจอดีด้วยกันทั้งนั้น แต่ว่าใครจะเจอในรูปแบบไหนอย่างไรก็เท่านั้นเองครับ และเมื่อครั้งที่หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมแห่งวัดอัมพวันอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ที่ท่านได้ออกเที่ยวธุดงค์กรรมฐานไปในป่าลึกซึ่งห่างไกลความเจริญอย่างมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีหมู่บ้านบ้างก็จะเป็นหมู่บ้านของชาวป่าที่ยึดอาชีพทำไร่ทำนาที่พอจะเลี้ยงอิ่มปากอิ่มท้องตามอัตภาพของตนเองและครอบครัวเท่านั้น ซึ่งพวกเขานั้นนะครับไม่ได้หวังถึงความร่ำรวยและบ้านที่ใหญ่โตหรูหราแต่ประการใดเลย ซึ่งในแต่ละวันพวกเขาจะอาศัยการล่าสัตว์มาปรุงเป็นอาหาร ซึ่งก็เป็นวัฏจักรสืบสานกันมาหลายชั่วอายุคนเลยทีเดียว ซึ่งบางชุมชนอยู่ในป่าลึกก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าพระคืออะไรและมีความสำคัญอย่างไรกับพวกเขา ซึ่งก็แน่นอนล่ะครับเมื่อชีวิตของพวกเขาห่างจากพระห่างจากวัด มันก็เหมือนห่างจากคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สอนชาวโลกให้รู้ถึงบุญบาปความชั่วและความดีเป็นอย่างไร ควรทำอย่างไรแล้วผลที่ได้รับจะเป็นอย่างไรครับ ซึ่งเรื่องผีพวกเขาก็เชื่อสนิทใจเลยนะครับว่ามีอย่างแน่นอน เพราะว่าพวกชาวป่าชาวเขาในดงลึกนั้นก็มักจะบูชาผีบ้านผีเรือนกันอยู่แล้ว ความเป็นอยู่ส่วนหนึ่งนั้นพวกเขาก็เชื่อว่าผีจะเป็นที่พึ่งซึ่งดลบันดาลอำนวยผลประโยชน์มาให้ และนี่ก็คือความเชื่อที่ฝังอยู่ในจิตใจของชาวบ้านชาวป่ามาเป็นเวลาช้านานครับ หลวงพ่อจรัญหรือพระราชสุทธิญาณมงคล ซึ่งท่านก็ได้เมตตาเล่าเรื่องราวที่ท่านได้ประสบพบเจอมาในอดีตให้กับบรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลายทั้งปวงของท่านได้ฟัง เพื่อชี้ให้เห็นถึงโทษของโลภะโทสะโมหะที่ปุถุชนทั้งหลายยังพากันเกลือกกลั้วอยู่มากบ้างน้อยบ้างรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง ท่านเล่าให้ฟังเพื่อเกิดสติแล้วนำกลับไปครุ่นคิดและพิจารณาตามแต่ปัญญาของแต่ละบุคคลครับ ซึ่งผมเห็นว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังหลายๆท่านนะครับ จึงได้กราบนมัสการขออนุญาตนำมาเปิดเผยเพื่อสืบทอดต่อไปครับ ซึ่งหลวงพ่อจรัญท่านเล่าว่า เมื่อครั้งหนึ่งนั้นเมื่อท่านได้เดินธุดงค์ไปกับพระอาจารย์ของท่านในป่าลึกเพื่อเจริญธรรมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน แต่หลวงพ่อจรัญนั้นนะครับ ท่านก็ไม่ได้เปิดเผยนามผู้เป็นพระอาจารย์ของท่าน ก็ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่อาจจะเปิดเผยได้นั่นเองแหละครับ หลวงพ่อจรัญท่านจึงใช้สรรพนามว่าหลวงพ่อดำหรือหลวงพ่อในดงเท่านั้นครับ ซึ่งหลายๆท่านก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วสำหรับประวัติของท่าน ว่าพระอาจารย์ของท่านนั้นน่าจะเป็นหลวงปู่เทพโลกอุดร ซึ่งเรื่องนี้จะจริงหรือไม่จริงประการใด โปรดใช้วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะครับ หลวงพ่อจรัญท่านเล่าต่อไปว่า ตลอดเวลานะครับที่ท่านอยู่กับหลวงพ่อดำซึ่งก็เป็นห้วงเวลาที่ปฏิบัติธรรมกรรมฐานอย่างอุกฤษ ซึ่งในแต่ละวันแต่ละคืนนั้นก็ไม่เคยสนใจใยดีกับสรรพสิ่งใดๆทั้งสิ้น ก็เพียงเพื่อศึกษาเรียนรู้ธรรมอันวิเศษอันลึกซึ้งประการเดียวเท่านั้นครับ การศึกษาธรรมของหลวงพ่อจรัญนั้น ท่านไม่ได้ปักหลักเรียนในวัดหรือสำนักวัดป่าแต่ประการใด หลังจากที่ท่านได้กราบนมัสการหลวงพ่อดำในป่าลึกแล้ว หลวงพ่อดำก็ได้พาหลวงพ่อจรัญเที่ยวธุดงค์กรรมฐานไปตามป่าตามเขาลำเนาไพรไปเรื่อยๆ ซึ่งที่ใดเห็นว่ามีความเหมาะสมด้วยบรรยากาศและสิ่งแวดล้อม ท่านก็จะหยุดพักบำเพ็ญเพียรในแต่ละแห่งนานพอสมควรครับ จากนั้นก็จะจาริกต่อไป ซึ่งบนเส้นทางธุดงค์ของหลวงพ่อจรัญโดยมีหลวงพ่อดำเป็นผู้นำทางนั้น ภูมิทัศน์ที่ผ่านมาก็จะเป็นสันเขาและบนยอดเขาสูงๆ จึงนานๆครั้งก็จะได้พบกับหมู่บ้านเล็กๆสักแห่งของชาวบ้านชาวป่า ซึ่งพวกเขาดำรงชีวิตอยู่อย่างสันโดษเรียบง่ายและสมถะอย่างยิ่ง พวกเขาเหล่านี้นะครับ ไม่รู้จักสังคมและอารยธรรมสมัยใหม่แม้แต่น้อยเลย ชาวบ้านชาวป่าเขาดำรงชีวิตอยู่บนป่าเขาสูง ซึ่งห่างไกลความเจริญ เหมือนอาศัยอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งของพวกเขาโดยเฉพาะครับ ซึ่งก็มีกฎระเบียบที่บังคับใช้กับพวกเขาเองในแบบสังคมแคบๆ กฎการปกครองซึ่งก็ไม่ได้ซับซ้อนแต่ประการใด ตลอดจนการกินอยู่หลับนอนก็ไม่วุ่นวายด้วยการปรุงแต่งหรูหราฟุ่มเฟือย ที่เรียกกันว่าอยู่กันตามธรรมชาติจริงๆครับ แต่ถ้าหากเรามองสังคมของพวกเขาอย่างผิวเผินนะครับ ก็จะเห็นว่าชีวิตของชาวป่าชาวเขานั้น ก็จะมีความสงบสุขอย่างน่าอิจฉาเลยทีเดียว ก็เพราะอยู่ง่ายกินง่าย อยู่กันแบบสบายๆ ไม่แข่งขันและไม่แย่งชิงอย่างชาวเมืองนะครับ ที่เราจะต้องกระเสือกกระสนดิ้นรนในแต่ละวันในการดำรงชีวิตตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับครับ ในความเป็นจริงไม่ว่าจะเป็นชาวเมืองหรือชาวป่าชาวดอย ต่างก็จะดิ้นรนเพื่อแสวงหาในการดำรงชีพเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง ตราบใดก็ตามนะครับที่มนุษย์ยังมีตัวกิเลสครอบงำกายและจิตใจอยู่ ก็ย่อมมีรากเหง้าของความโลภความโกรธและความหลงด้วยกันทั้งสิ้นครับ ซึ่งก็ไม่มีไตรสรณะคือที่พึ่งสามประการ ซึ่งก็ได้แก่พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ไม่มีพระสงฆ์ผู้รู้เป็นผู้ที่คอยแนะนำสั่งสอนให้ตระหนักถึงความดีและความชั่วก็ยิ่งปล่อยให้จิตใจของตนถูกครอบงำไปด้วยกิเลส ก็คือความอยากทั้งหลายทั้งปวงซึ่งก็เป็นตัวผลักดันให้เป็นไปตามที่มันต้องการครับ ซึ่งอันที่จริงแล้วชาวป่าชาวดอยนั้นก็ไม่มีความโลภอะไรรุนแรงนัก นั่นก็อาจจะเป็นเพราะสังคมเล็กเพียงไม่กี่ครอบครัว แต่กับความโกรธความหลงสองประการนี้แหละครับเมื่อใดที่มันเกิดขึ้นในจิตใจแล้วมันก็จะเป็นเรื่องที่น่ากลัวเป็นอย่างยิ่งเช่นกันครับ การจาริกธุดงค์กรรมฐานของหลวงพ่อจรัญโดยที่มีหลวงพ่อดำเป็นพระอาจารย์ของท่านเป็นผู้นำทาง ท่านบอกไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นตนเองอยู่ในเขตจังหวัดใด แต่รู้อยู่ว่าอยู่ในเขตของภาคเหนือตอนบนซึ่งก็เป็นรอยต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน การถือศีลบำเพ็ญภาวนาอยู่ในป่าทุกหนทุกแห่งที่มีความเงียบสงัด ก็ไม่ว่าจะมองไปในทางทิศใดก็จะมีแต่ความเขียวชอุ่มของป่าและสัตว์ป่าที่มีมากมายให้เห็นอยู่เป็นประจำในขณะจาริกธุดงค์และปักกรดเจริญภาวนาอยู่นั้น สัตว์ป่าตัวเล็กตัวน้อยก็จะเข้ามาหามาผูกมิตรกับพระ สัตว์ป่าบางชนิดมันก็คงอยากจะรู้อยากจะเห็นก็เลยพาพรรคพวกของมันมาเดินเลียบๆเคียงๆอยู่ห่างๆมันคงเห็นเป็นของแปลกของมันก็เนื่องมาจากสัตว์ป่าบางชนิดนั้นไม่เคยเห็นพระสงฆ์และไม่เคยเห็นคนมาก่อน และเมื่อเข้าไปในถิ่นของพวกมัน มันก็คงอยากจะศึกษาเพื่อนใหม่ที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ร่วมสังคมกับพวกมันเหมือนกัน ในครั้งหนึ่งในขณะที่หลวงพ่อจรัญกำลังนั่งบำเพ็ญสรณธรรมอยู่กับหลวงพ่อดำซึ่งก็เป็นพระอาจารย์ของท่านในป่าลึก แต่ก็อยู่ไม่ห่างไกลกับหมู่บ้านเท่าใดนัก ก็ได้มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งได้เดินทางเข้าไปหาท่านถึงป่าลึก ซึ่งชาวบ้านแต่ละคนนั้นแสดงสีหน้าไม่ค่อยสบายใจกันนัก นั่นก็คือหมายความว่ากำลังเป็นทุกข์อย่างเห็นได้ชัดครับ ชาวบ้านกลุ่มนี้ได้พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ซึ่งไม่ใช่ภาษาไทยและไม่ใช่ภาษาลาวแต่ก็เป็นอีกภาษาหนึ่งที่หลวงพ่อจรัญท่านฟังไม่รู้เรื่อง แต่ทว่าพระอาจารย์ของท่านฟังรู้และพูดภาษาของพวกเขาได้อย่างคล่องแคล่ว พวกชาวบ้านพูดคุยกันอยู่พักหนึ่งแล้วท่านก็มามองยังหลวงพ่อจรัญพร้อมกับบอกให้เก็บอัฐบริขารแล้วติดตามท่านไป ซึ่งจะไปไหนนั้นหลวงพ่อดำท่านก็ไม่ได้บอกให้รู้ ก็เลยทำนองที่ว่าท่านพระอาจารย์ชวนไปไหนก็ไปด้วย แต่มีความรู้สึกว่าเหมือนกำลังเดินทางไปช่วยชาวบ้านที่กำลังได้รับความเดือดร้อนเรื่องผีเข้าเจ้าเข้าหรือไม่ก็เจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆที่แก้ไม่หายก็ล้วนแต่เป็นความคิดสารพัดของหลวงพ่อจรัญนะครับในขณะที่เดินตามผู้เป็นพระอาจารย์ใหญ่ไป แต่การเดินทางมุ่งไปทางหมู่บ้านเล็กๆที่อาศัยการบิณฑบาตซึ่งอยู่บนสันเขา จนกระทั่งได้เดินมาถึงเชิงเขาแห่งหนึ่งที่เป็นที่เปลี่ยวร้าง พอเดินทางไปถึงสถานที่ดังกล่าวนั้นนะครับ พระอาจารย์ดำหรือหลวงพ่อดำก็ได้บอกให้ชาวบ้านกลุ่มดังกล่าวนั้นให้กลับไปยังหมู่บ้าน แล้วหาเครื่องมือเช่นพวกจอบพวกเสียมมีดพระให้เอามาเพื่อใช้งานครับ ส่วนหลวงพ่อดำก็คงจะเห็นว่าหลวงพ่อจรัญสงสัยว่ากำลังจะทำอะไรกัน ท่านก็เลยบอกกับหลวงพ่อจรัญให้พอเข้าใจว่า ชาวบ้านชาวป่าพวกนี้พวกเขาถูกผีดิบมาทำร้ายรังควานคนในหมู่บ้านให้ถึงแก่ชีวิตมาหลายคนแล้ว พวกเขาได้มาขอให้ข้าช่วย ซึ่งเราพอจะสงเคราะห์ได้จึงรับปากจะช่วย ตามปกติแล้วนะครับหลวงพ่อดำก็ไม่ค่อยจะได้พูดได้คุยกับหลวงพ่อจรัญมากนัก ถ้าหากจะคุยก็จะเป็นแต่เรื่องที่เป็นสาระเท่านั้น เรื่องที่ไม่เป็นสาระจะไม่หลุดออกจากปากของท่าน และการพูดจาในแต่ละวันซึ่งก็นับคำได้เลยละครับ เวลาส่วนใหญ่ก็จะใช้ไปกับการบำเพ็ญภาวนา และเมื่อชาวบ้านชาวป่าได้มาพร้อมกับเครื่องมือที่จำเป็นนั่นก็คือจอบเสียมและมีดพระ หลวงพ่อดำก็ได้นำทุกคนเดินทางเข้าไปในป่าลึกซึ่งก็เป็นเชิงเขา และท่านก็นิ่งๆอยู่ครู่หนึ่งแล้วใช้มือชี้ไปที่โคนไม้ใหญ่ต้นหนึ่งซึ่งก็มีกอหญ้าขึ้นรกรุงรัง ท่านก็สั่งให้ขุดลงไปไม่ต้องหยุด แล้วก็ได้พบกับสิ่งที่ระทึกขวัญอย่างที่ใครๆก็คิดไม่ถึง นั่นก็คือร่างของผีดิบครับ พวกชาวบ้านที่เป็นชายฉกรรจ์ต่างก็ช่วยกันขุดอย่างขยันขันแข็งโกยดินขึ้นมาเป็นกองเรื่อยๆซึ่งก็ทำเอาเหงื่อเปียกไปทั้งตัวเลยทีเดียว จิตใจของชาวป่าชาวเขาแต่ละคนนั้นก็หวั่นไหวอยู่ในขณะขุดกลัวว่าจะเจออะไรที่ไม่อยากเจอ เกิดขุดลงไปเจอผีดิบพวกมันก็ลืมตาแบบปริบๆมองดูอยู่ว่าจะทำประการใด พวกเขากลัวแต่ต้องทำตามคำสั่งเพื่อความสงบสุขของคนในหมู่บ้านพวกเขานั่นเองแหละครับ แต่ทุกคนก็ไม่ได้แสดงความเหน็ดเหนื่อยย่อท้อแต่ประการใดเลย เพราะเชื่อว่าพระผู้เจริญด้วยบารมีธรรมนั้นท่านก็ย่อมรู้เห็นในสิ่งที่ชาวบ้านไม่เห็นเสมอทำให้มีกำลังใจในการขุดอย่างเต็มที่ จนกระทั่งเป็นหลุมลึก แล้วทุกคนก็งงต่อภาพที่เห็นเป็นอย่างยิ่งครับ และนั่นก็คือเฝือกสำหรับห่อศพที่ทำขึ้นจากไม้ไผ่ต้นขนาดใหญ่มาสับๆแล้วแผ่ออกเป็นแผ่นแล้วก็ใช้หวายร้อยแต่ละแผ่นเข้าหากันอย่างแน่นหนาแล้วก็ใช้ห่อศพซึ่งก็เรียกกันว่าเฝือกนั่นเองครับ หลวงพ่อจรัญที่ยืนดูอยู่ด้วยท่านก็เห็นเต็มตาและสันนิษฐานว่าศพนี้มาฝังไว้นานหลายปีแล้ว ก็เพราะว่าเฟือกไม้ก็เริ่มผุแล้วนั่นเอง แม้กระทั่งเส้นหวายที่มัดโอบห่อเฟือกไว้ก็เปื่อยขาดออกจากกันไปหลายเส้น ชาวบ้านก็ได้ใช้มีดฟันหวายที่ห่อเฟือกที่เหลือออกทั้งหมด เฟือกที่ห่อศพก็แบะออกจากกัน และก็ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าในขณะนั้นทำเอาทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตกตะลึงพลึงเพริดไปตามๆกันเลยครับ เพราะแรกๆคิดกันว่าจะต้องเจอซากศพในลักษณะที่เป็นกระดูกที่ขาวโพลนและไม่เหลือเนื้อหนังมังสาให้เห็น ซึ่งมันก็ตรงกันข้ามกับสภาพศพที่มีครบทุกอย่างครับ มีเนื้อหนังมังสาสมบูรณ์หาได้เน่าเฟะหรือเหี่ยวแห้งแต่ประการใดเลย และก็เป็นศพของหญิงสาวชาวบ้านป่าตัวไม่ใหญ่นักอายุก็คงประมาณยี่สิบกว่าปีครับ ซึ่งมองดูผิวเผินก็เหมือนคนที่กำลังนอนหลับสนิทและไม่เหมือนคนที่ตายมาแล้วนานแสนนาน ซึ่งเสื้อผ้าที่สวมใส่มากับศพก็เริ่มที่จะเปื่อยยุ่ยหมดทั้งตัวแล้วก็เผยให้เห็นความสมบูรณ์ของร่างกายในทุกส่วน เส้นผมและเล็บมือเล็บเท้าต่างก็งอกออกมายาวเหยียด ซึ่งแสดงว่าหลังจากเสียชีวิตลงแล้วผมและเล็บก็คงยังงอกออกมาอยู่เรื่อยๆซึ่งไม่ได้หยุดยั้งความเจริญไปตามธรรมชาติแต่ประการใดเลย หลวงพ่อจรัญเองก็ตะลึงพลึงเพริดเพราะไม่เคยเห็นผีดิบตัวจริงเช่นนี้มาเลยในชีวิตของท่าน แต่ท่านก็เพียงแต่มีความรู้สึกในใจเท่านั้นและไม่ได้พูดไม่ได้ถามใดๆทั้งสิ้นครับ พระอาจารย์ดำหรือหลวงพ่อดำก็สั่งให้ชาวบ้านช่วยกันยกศพนั้นขึ้นมา แล้วก็หาฟืนมากองสุมซึ่งให้มากพอที่จะเผาศพให้มอดไหม้เหลือแต่เถ้าถ่านได้ จากนั้นก็จุดไฟเผาทำลายสังขารที่ถูกหล่อเลี้ยงด้วยจิตวิญญาณที่มีความอาฆาตแค้นมาเป็นเวลานานให้มอดไหม้ไปเป็นผุยผงนั่นเองครับ ซึ่งเป็นการยุติบาปเวรที่ร่างนี้ได้ไปก่อขึ้นมาอีกและยังได้ช่วยปลดปล่อยวิญญาณดวงนี้ให้ไปสู่ภพภูมิตามกรรมแห่งตนอีกด้วย ซึ่งเรื่องราวผีดิบตนนี้นะครับต่อมาในภายหลังหลวงพ่อจรัญได้รู้ถึงรายละเอียดเพิ่มเติมมาอีกว่า ผีดิบที่ออกอาละวาดเที่ยวหาสูบเลือดชาวบ้านตายไปหลายคนจนสร้างความหวั่นไหวปั่นป่วนให้กับชาวบ้านป่าแทบจะไม่เป็นอันทำมาหากินเพราะไม่รู้ว่าวันใดมันจะมาสูบเลือดของตนเอง ชาวบ้านป่าบนเทือกเขาและดอยสูงเหล่านี้นะครับเมื่อเป็นภูตหรืออมนุษย์เช่นนี้ส่วนมากแล้วนะครับก็จะเป็นเพศหญิง เธอเหล่านี้จะถูกไฟโทสะเผาลนอยู่ในทุกขณะจิตที่มีความอาฆาตแค้นอย่างรุนแรง และเมื่อตายไปจิตที่หลอมด้วยโทสะอันร้ายแรงนี้ก็หล่อเลี้ยงสังขารไม่ให้เน่าเปื่อยและมีความกระหายเลือดปรารถนาจะทำลายล้างชีวิตของผู้อื่นเพียงอย่างเดียว และการที่ผีดิบมันมาปรากฏตัวก็เป็นเรื่องราวอันน่าหวาดกลัวหวาดประหวั่นพรั่นพรึงชวนขนลุกขนพองสยองขวัญอย่างเช่นที่ได้กล่าวมาแล้วนั่นแหละครับ แต่ส่วนมากนะครับก็จะเกิดในถิ่นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านป่าตามเทือกเขาสูงๆซึ่งอยู่ทางภาคเหนือ ซึ่งเนื่องมาจากชาวบ้านป่าเหล่านี้ไม่นิยมการเผาศพครับแต่นิยมการฝังศพเอาไว้ในสถานที่ที่เปลี่ยวและห่างไกลจากหมู่บ้านที่อยู่อาศัยพอสมควร ซึ่งประการต่อมานะครับก็คือคติความเชื่อของชาวบ้านป่าที่อยู่ห่างไกลความเจริญ พวกเขาเชื่อถือในเรื่องของภูตผีวิญญาณเป็นสรณะอยู่แล้ว และจิตใจของพวกเขาก็จะเป็นโมหะเมื่อถือมั่นยึดมั่นสิ่งใดแล้วก็จะแนบแน่นอยู่กับสิ่งนั้นโดยไม่มีเหตุผลและการไตร่ตรอง และที่สำคัญนะครับพวกผู้หญิงในเผ่าพันธุ์นั้นก็มักจะมีอารมณ์ที่รุนแรงและเมื่อใดที่เกิดความเครียดแค้นพยาบาทอันแรงกล้าชนิดที่ไม่ยอมเลิกรา แม้กำลังจะสิ้นใจจิตก็ยังฝังแน่นด้วยความอาฆาตครอบงำอย่างรุนแรง และนี่แหละครับก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกิดสภาวะคงสภาพเป็นผีดิบเป็นผีที่น่ากลัวที่สุดในกระบวนผีด้วยกันนั่นเองครับ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสมปรารถนาทุกประการร่ำรวยเงินทองและมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ